สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Master ATM นะ นี่ก็อยู่ในช่วงปากท้องร้องทุกข์ใน Fear and Hunger ภาคที่ 1 นะครับ ก็มีคนร้องขอ mod save ไม่จำกัดแล้วก็ mod ต่างๆ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเล่นเกมนะ แต่ถ้าเล่นจบไปหนึ่งรอบแล้วก็อย่าลืมไปเอา mod ออกแล้วก็เล่นแบบปกติ เพื่อที่เราจะได้รับอรรถรสของเกมมากที่สุดนะครับ และ mod แรกที่ผมจะแนะนำก็คือ mod save ไม่จำกัดนะครับ จาก A Dark Raccoon นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอของเขาใต้คลิปผมนะครับ แต่โหลดไฟล์ mod เนี่ยต้องไปโหลดในวิดีโอของเขานะครับ ลิงก์ mod นั้นจะอยู่ใน description วิดีโอที่เขาทำนั่นแหละ ดาวน์โหลดไฟล์มาเสร็จคุณก็กดแตกไฟล์ เปิด Steam ขึ้นมานะครับ เพื่อเปิดหาไฟล์เกมที่อยู่ในเครื่องของเรา ลากโฟลเดอร์ mod ไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์เดียวกับเกมได้เลยนะครับ กดเลือกแทนที่ไฟล์ปลายทางนะครับ จากนั้นกดเข้าเล่นเกมตามปกติ ถ้ามันขึ้นว่า Easy Mod by A Dark Raccoon ก็แสดงว่าคุณลง mod เสร็จแล้ว เปิดเกมมาคุณจะได้พบกับนักบวชมืด นอนหมดสภาพอยู่หน้าปราการ กดค้นตัวมันครับ จากนั้นคุณก็จะได้หนังสือแห่งการตรัสรู้ถึง 99 เล่ม ถึงแม้ mod นี้จะช่วยให้คุณ save ได้ไม่จำกัด แต่เกมก็ยังยากเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเกมนี้มันดูโหดร้ายเกินไปหน่อยนะ ผมก็มี mod เด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดหมีนะจะทำให้เกมนี้ดูมุ้งมิ้งขึ้น พร้อมกับพี่ยามที่ใส่ชุด Femboy Hooters นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจง่ายโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าเล่นจบแล้วก็อย่าลืมไปเล่นแบบปกติล่ะ หรือถ้าอยากได้อะไรที่มันเร้าใจกว่านั้นก็เล่นโหมดยากสุดไปเลยครับ